เทศกาลเมืองคานส์นะคะ ก็ทางอุบลรัตน์นะคะ ก็จะถือโอกาสในการเดินทางไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสด้วย ซึ่งผู้บริหารนะคะของททท.ก็ได้มีการถือโอกาสนะคะ น่าจะไปยกคณะกันไปเลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้อาจารย์สมศักดิ์ก็ได้แจ้งมา เขาบอกว่าอุบลรัตน์นะคะ ที่คุณทักษิณได้มีการชู อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าทำไมถึงได้มีการอ้างทักษิณก็คือช่วงนี้เนี่ยก็จะมีใครหลายๆคนเลยได้เข้าไปต่อว่าต่อขานทางอาจารย์สมศักดิ์ด้วยว่าอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยช่วงนี้รู้สึกจะโปรทางพรรคส้มหรือเปล่านะ เพราะว่าเหมือนกับว่าพยายามที่จะแซะทางคุณทักษิณตลอดเวลา อันนี้เขาเขาพูดกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกมี่ไม่ค่อยได้สนใจ เพราะอย่างที่ทราบเลยทางเราเนี่ยจะไม่ได้มีการอวยใครเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณก็ก็ปล่อยเขาไปนะ แต่ว่าก็บางครั้งมันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลอย่างที่บอกว่าในการที่จะเล่าเรื่องของอุบลรัตน์แต่ก็งงนะคะว่าทำไมถึงจะต้องเล่าไปถึงทักษิณว่าทักษิณเนี่ยเคย เอ่อเชิญเชิญเชิญเขามาเป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติจนกระทั่งทำให้มีการถูกยุบไปแต่เราเข้าใจนะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากคุณทักษิณก็ได้มีความพัวพันกับคนเสื้อแดงหรือว่าการต่อสู้ที่ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากเกิดการผิดหวัง เนื่องจากเกิดเกิดความไม่พอใจที่ว่าเออทำไมทำไมถึงไม่ไม่สู้หรืออะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่องเราเนี่ยเราจะพูดมาโดยตลอดเลยว่าเราไม่เคยคาดหวังจากทักษิณอยู่แล้วนะคะเราไม่คิดด้วยว่าเขาจะมาทุบหม้อข้าวของเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเราก็จะไม่ค่อยได้พูดถึงการคาดหวังหรือการทวงถามปฏิกิริยาของทักษิณหรืออะไรนะคะอันนี้ก็ข้ามไปอันนี้ก็คือเท้าความให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมทางอาจารย์สมศักดิ์ถึงได้มาพูดถึงทักษิณทำไมนะคะจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วก็บอกว่าอุบลรัตน์เนี่ยก็เลยถือโอกาสที่จะมาเที่ยวฝรั่งเศสโดยการอาศัยเงินของประชาชนด้วยคือไม่มีอะไรไงคือแค่กูอยากจะไปเที่ยวก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่อยากจะไปเที่ยวอะไรเนี่ยสังเกตไหมเขาก็จะมีโครงการอะไรขึ้นมาแบบเก๋ๆเพื่อกลบเกลื่อนนะอย่างในเคสเนี้ยถามว่าอุบลรัตน์จะไปทำไมก็เดี๋ยวก็ลองฟังดูมันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญเพียงแต่ว่าเขาหาเรื่องช้อปปิ้งก็แค่นั้นเองนะคะแล้วก็บอกว่าเออทางการของไทยเนี่ยก็มีการอนุมัตินะคะทำเรื่องอะไรให้เสร็จสรรพแล้วก็บอกว่าอุบลรัตน์นะคะได้เดินทางไปถึงที่กรุง ปารีสนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมากำหนดการนะคะก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งก็คืออที่ผ่านมาเนี่ยแหละวันที่หนึ่งมิถุนายนทีนี้เนี่ยโดยส่วนตัวมี่งงนะมี่งงอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าโอ้โห มันข้ามน้ำข้ามทะเลไปยันยุโรปเลยนะมันมันเหมือนกับว่าเวลาเดินทางเนี่ยมันต้องใช้ เวลาพอสมควร นะแต่ว่าเดินทางสั้นๆอย่างนี้ก็พูดถึงก็โอ้โหนั่งแล้วก็เมื่อยนะ <laughs> อย่างที่บอกอะว่าเออกว่าจะเดินทางไปถึงแป๊บเดียวก็กลับมาแล้วแต่ว่าคุณเห็นแล้วหรือยังถ้าเกิดว่าเขาเป็นราชวงศ์จักรีเนี่ย การเดินทางไปโซนยุโรปเนี่ยมันก็แค่เหมือนหน้าปากซอยอะถูกไหมเหมือนการที่ทีปังกรเนี่ยจะบินกลับไปกลับมาภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า เอ่อวชิราลงกรณ์จะขน พนักงานฮาเลมของเขาเนี่ยเดินทางไปกลับกันได้อย่างสนุกสนานเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของประชาชนเป็นของแผ่นดินนะคะเขาไม่เดือดร้อน นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็บอกว่า กำหนดการนะคะก็ ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด จนกระทั่งถึง วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะแล้วก็จะมีการพักอยู่ที่โรงแรมพลาซ่าที่นี่นะคะก็มีที่อยู่มาให้ด้วยนะเลขที่ ยี่สิบห้า น่าจะเป็นถนนมอนเตียกหรือเปล่า <laughs> อันนี้อ่านคงอ่านผิดอะเนาะเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสอันนี้ก็คือคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครออยู่ที่ฝรั่งเศสก็คงจะนึกออกเนาะว่าอยู่ย่านไหน แล้วก็เป็นรหัสไปรษณีย์นะคะเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์แปดนะน่าจะเป็นเขตของเขาอืมเขาบอกว่าห้องหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่โอ้โหมีการรู้ถึงห้องหมายเลขหมายเลขของเขาด้วยนะห้องสวีทเออหมายหมายเอ่อหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่แล้วก็เอ่ออีกห้องหนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์หกคนเดียวนะคะใช้สองห้องเลยถามว่าทำไมก็น่าจะเป็นในเรื่องของการอำนวยความสะดวกหรือว่าข้าวของทรัพย์สินต่างๆอาจจะมีการแผ่หราเลยก็ได้เพราะว่าเราก็คงจะเคยเห็นการแต่งกายของเขาน่าจะเอาทุกอย่างลงมาแบหมดเลยก็ได้ถูกไหมคะแบไว้แล้วก็ฉันอยากจะได้อะไรฉันก็เดินไปหยิบอะไรประมาณนี้ก็คือเนี่ยอย่างที่บอกอาจจะอำนวยความสะดวกส่วนตัวของเขาเขามีการเช่าห้องสองห้องนะคะหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์หกคนเดียวใช้สองห้องในราคาที่รวมกันแล้วนะคะ สองหมื่นห้าพัน ยูโรต่อคืนหรือว่าตีประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งคืนเป็นยังไงกันบ้าง พระสงฆ์นิกรทั้งหลายต้องมีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหรือเปล่านะคะ ที่จะต้องใช้จำนวนเงินถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งคืนเพราะฉะนั้นในการที่เขาพักนะคะจำนวนทั้งหมดหกคืนยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนหกคืนรวมแล้วนะคะ หนึ่ แสนห้าหมื่น ยูโร หรือจะแปลเป็นเงินไทย เทียบเป็นเงินไทยก็คือ ห้าล้านเจ็ดแสน บาท เป็นยังไงคะ พสกนิกรทั้งหลายสาธุกันรัวๆเลยนะคะ ห้าล้านเจ็ดแสน บาทในระยะเวลาเพียง หก คืน ที่หญิงจูลี่นะคะ ก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หญิงเองก็ลำบาก ที่จะต้องเดินทางไปที่โซนยุโรปนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใช้เงินภาษีของประชาชน เขาบอกว่าครั้งนี้นะคะ อุบลรัตน์เนี่ยไม่ได้เดินทางไปคนเดียว แต่ไปกับเพื่อนสนิทอีกประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง คน ทุกคนนะคะมีการพักที่โรงแรมพลาซ่า เอทินีนะคะ ก็ใช้ทั้งหมด หก ห้อง ก็แสดงว่าจับคู่กันคนละสองนะ หมายถึงเพื่อนเขานะ จับคู่กันคนละสอง เอ่อ แล้วก็พัก หก ห้อง ห้องละประมาณ เอ่อ สองพัน ยูโรต่อคืน หรือว่าเทียบเท่าเป็น เจ็ดหมื่นหกพัน บาท ดังนั้นเมื่อมี หก ห้องและนอน หก คืน ก็จะรวมเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน ยูโร หรือตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็คือ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน บาท นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอุบลรัตน์นะคะ มาเที่ยวเฉยๆตามคำเชิญของการท่องเที่ยวไทย ก็จะดูไม่ดีดูไม่เหมาะนะคะ ดูว่าเอ๊ะทำไมร่วมมือกันไปถลุงอะไรกันหรือเปล่านะ ดังนั้นผู้ว่า ททท.นะคะ จึงสั่งการให้ ททท.ได้มีการจัดงาน Amazing Thailand กาล่าขึ้นมานะ โอ้อาจจะเป็นพวกงานกาล่าดินเนอร์ที่หลอกล่อให้พวกคุณหญิงคุณนายทั้งหลายไปโชว์ความอลังการงานสร้างของเขาก็ได้นะคะ ก็โดยโดยมากเวลาที่มีงานกาล่าดินเนอร์อะไรพวกนี้เราจะมองไว้เป็นลักษณะแบบนั้นนะ บอกว่าเนี่ยมีการจัดงาน Amazing Thailand เอ่อ กาล่าขึ้นมานะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ณ โรงแรมนะคะ Four Seasons เอ่อ ใน เอ่อ ใน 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 ปารีสเหมือนกันนะคะ บอกว่าเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าอุบลรัตน์นะคะ เดินทางไปทำการโปรโมท เอ่อ การท่องเที่ยวประเทศไทย ทั้งนี้การใช้จ่าย การ เอ่อ เสียเงินค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมดทั้งหลายแหล่เนี่ย ในการจัดงานเนี่ยแพงมากนะ บอกว่าประมาณ สี่สิบ ล้านบาท ซึ่งไม่คุ้มค่ากับการลงทุนแม้แต่น้อย เพราะว่าจัดงานในโรงแรมที่แพงที่สุดนะคะ แล้วมีการเชิญแขก เอ่อ ระดับ วี ไอ พี นะคะ ร่วมงานทั้งหมด หนึ่งร้อย ท่าน แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อ คนไทยแล้วก็คนใกล้ชิดนะคะ ไปแล้ว หกสิบ คน คิดดูแล้วกันนะคะ ว่าเชิญแขกไปร่วมงานประมาณ ร้อย คน ก็คือมีเฉพาะพวกพ้องพี่น้องเขา เอ่อ เป็นเพื่อนๆ เป็น เอ่อ ไฮโซ ไฮโซ อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย หกสิบ คน แล้วก็มีแขกชาวฝรั่งเศสนะคะ เป็นหน้าม้าแบบไม่รู้ตัวอีกประมาณ สี่สิบ คน อันนี้แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าถูกลวงนะ อืม ถูกลวงไปนะ ชาวฝรั่งเศสเขาบอกว่า ททท.ได้มีการเชิญเชฟนะคะ ชุมพลนะคะ ชุมพลเป็นเชฟอ่ามิชลินนะคะสองดาวที่มาจากประเทศไทย เพื่ออ่ามาทำอาหารเลี้ยงแขกในงานนะคะ ค่าจ้างเชฟอ่าชุมพลเนี่ยก็ปาเข้าไป หนึ่งจุดสาม ล้านบาทแล้ว แล้วก็บอกว่าค่าจัดทำวิดีโอนะคะ ในเรื่องของอาหารไทยทำให้เขาเรียกอะไรมีความปลาบปลื้มไปกับอาหารที่สวยหรูนะคะ เพื่อฉายในงานอีกราวๆประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ถือว่าเป็นการจัดฉากนะคะ หาเรื่องท่องเที่ยวที่มีการใช้เงินแล้วก็ทรัพยากรบุคคลของประเทศไทยเนี่ยอย่างมหาศาลเลยนะคะบอกว่า นอกจากนี้นะคะยังมี ค่าใช้จ่ายอีกจิปาถะแล้วก็ที่มองไม่เห็นอีกนับไม่ถ้วน เช่นค่าตั๋ว ค่าตั๋วเครื่องเครื่องบินนะคะ ชั้น first class แล้วก็ชั้น first class นะคะ แล้วก็ชั้นธุรกิจของการบินไทยด้วย ซึ่งไม่ทราบว่า มีการจ่ายให้เข้ากับเขาเรียกว่าอะไรอะทางการบินไทยหรือเปล่า ซึ่งถ้าให้เดาก็คงจะไม่ได้จ่าย ไม่อย่างนั้นมันก็คงไม่เจ๊งมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะการบินไทยเนี่ยเป็น เป็นหน่วยงานที่รักคุณเท่าฟ้าประมาณนั้นนะคะ เราก็บอกว่า อุบลรัตน์นะคะมาที่ปารีสเนี่ยผู้บริหารททท.ก็ต้องมีการตามมาด้วยเพื่อมาให้กำลังใจมาชูป้ายไฟให้กับทางอุบลรัตน์ด้วยนะคะบอกว่าข้อหนึ่งคณะของผู้ว่าททท.นะคะมีทั้งหมดเจ็ดท่าน มีผู้ว่าททท.แล้วก็ภริยา ผู้บริหารททท.แล้วก็เลขา มีการพักที่โรงแรมนะคะบอลแซก เป็นห้องสวีทเนี่ยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะสวีทระดับไหนนะคะทั้งหมดทั้ง deluxe ทั้ง junior อะไรกันว่ากันไปมีหลายระดับ นะคะบอกว่าเวลาขึ้นเครื่องบินก็ขึ้นชั้น First Class เท่านั้น นะคะข้อสองคณะรัฐมนตรีนะท่องเที่ยวสี่ท่านนะคะแล้วก็พักโรงแรมชาโต้ โฮเทลมอง รอยัลอะไรถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะอย่างที่บอกมันเป็นภาษาของเขาเราก็พยายามอ่านให้มันเข้าเข้าแก๊ปของภาษาอังกฤษมากที่สุดนะคะแล้วก็มีพักโรงแรมอินเตอร์คอนด้วยนะคะบินในชั้น First Class นะคะแล้วก็ข้อสาม คณะรองผู้ว่าททท.นะคะด้านสื่อสารอีกเจ็ดท่านนะคะพักที่โรงแรมลอร์ดอะไรเอ่ยไบรอนเหรออืมลอร์ดไบรอนหรือเปล่านะคะก็เหมือนกันค่ะบินชั้น First Class เหมือนกัน ข้อที่สี่นะคะคณะบอร์ดททท.บวกด้วยรองผู้ว่าททท.ด้านบริหารนะคะรวมกันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชีวิต โรงแรมอินเตอร์คอนนะคะแล้วก็เหมือนกันค่ะ First Class เหมือนกัน หลังจบงานของอุบลรัตน์นะคะคณะผู้ว่าททท.บวกด้วยคณะบอร์ดของททท.แล้วก็คณะรองผู้ว่าด้านบริหารรวมกันทั้งหมด สามสิบ ชีวิตก็จะถือโอกาสในการเดินทางไปเที่ยวโดยจะมีการเยือนที่กรุงกรุงปารีสนะคะแล้วก็หมู่บ้านกุหลาบเอ่อมี่ไม่แน่ใจว่าสถานที่เรียกว่าอะไรนะคะไม่อยากอ่านเดี๋ยวผิดนะคะก็เป็นเรียกว่าเป็นหมู่บ้านกุหลาบละกันนะคะแล้วก็ต่อมาก็เป็นวิหารมงแซมิเชลแล้วก็จะลงไปทางใต้นะคะไปแคว้นโพรวองซ์ด้วยนะคะแล้วก็ราคาทัวร์ทั้งหมดคร่าวๆอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ยูโรนะคะว่า ว่าเป็นเงินไทยก็หนึ่งล้านสามแสนบาท น่าจะใช่นะเพราะเขาเขียนว่า หนึ่งจุดสาม อืมก็น่าจะเป็นหนึ่งล้านสามแสนบาท ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมาจากงบประมาณของททท.ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้แต่อย่างใดแต่สามารถที่จะหยิบฉกฉวยเอาเงินภาษีของประชาชนนะคะมาถลุงกันได้อย่าง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะอำเภอใจตามอำเภอใจเลย เขาเรียกว่า เอ่อ ใช้ได้ตามพระราชอัธยาศัย ต่อมานะคะในช่วงสุดท้ายเลยบอกว่าการจัดงานต่างประเทศนะคะที่มีการเอาใจเจ้าแล้วก็การจัดทริปในการดูงานของต่างประเทศให้กับผู้บริหารขององค์กรในวงเล็บนะคะซึ่งแม่ไม่เคยทำงานอะไรเลยอันนี้เนี่ยมันเป็นการจัดฉากบังหน้าทั้งหมดแหละนะจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวมี่มี่ก็มี เอ่อเขาเรียกว่าจะพูดว่าอะไรดี <laughs> โดยส่วนตัวก็มีมีมีได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะมีคนที่ ส่งข้อมูลให้เหมือนกันว่ามี คนรู้จักนะทำงานในกระทรวงแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ที่มี่เชื่อว่าทุกคนถ้าคุณไม่ปิดหูปิดตาคุณย่อมจะทราบอยู่แล้วพวกนี้หน่วยงานพวกนี้จะหาเรื่องไปเที่ยวจะมีการกาง โครงงาน หรือว่าแผนการกำหนดการ อะไรต่างๆเนี่ยกำหนดการออกมาเลยนะคะว่าจะเดินทางไปดูงานตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นนะคะมีการประมงประเมินอะไรออกมาเป็นให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ดูสวยงามแล้วก็เอาไปเบิก แล้วก็พอถึงเวลาก็แทบจะไม่ได้มีงานดูงานอะไรหรอกนะคะก็จะเป็นการไปช้อปปิ้งนะคะแล้วก็มีก็ได้ทราบมาว่ามีคนที่เคยไปในคณะนี้ด้วยเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าจริงๆไปถึงนี่คือรีบล็อกตัวไกด์เลยว่าให้รีบพาไปตามร้านพวก high-end แบรนด์เนมนะคะต้องการที่จะไปขน กลับมาเพื่อที่จะ บำรุงบำเรอส่วนตัวยังไม่พอยังมีการรับหิ้วด้วยนะพวกเนี้ยพวกที่ไปข้าราชการพวกเนี้ยคุณหญิงคุณนายทั้งหลายก็คุณดูแล้วกันว่าสรุปแล้วเราได้อะไรกับการดูงานของข้าราชการในประเทศไทยคุณก็เห็นนะคะว่าข้าราชการในประเทศไทยไปดูงานบ่อยมากนะแต่ว่าไม่เคยมาพัฒนาการเมืองบ้านเราเลยหรือแม้กระทั่งระบบทำงานอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยสนใจไงเพราะส่วนใหญ่พวกเนี้ยที่เหน็บเอาภรรยาไปเนี่ยก็พาภรรยาไปเที่ยวโดยที่ว่าตัวเองไม่เสียเงินก็แค่นั้นเอง นะคะก็ดูแล้วกันนะคะมี่มีความรู้สึกเสียดายเสียดายเงินมากเลยแล้วก็บอกว่า เนี่ยวัฒนวัฒนธรรมแบบนี้นะคะไม่เคยได้ทำงานจริงๆไม่เคยก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศแล้วก็คนส่วนใหญ่เลยแต่กลับใช้เงินที่มันมาจากภาษีของประชาชนอย่างไร้ยางอายนะคะวัฒนธรรมเช่นนี้สมควรที่จะถูกประจานประณามเพื่อให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยได้เห็นถึงความไม่ชอบมาพากลแล้วก็ช่วยกันตรวจสอบ บุคคลแล้วก็องค์กรเหล่านี้นะคะแต่ว่าก็คงจะ ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกเพราะอย่างที่เราเคยพูดไปแล้วว่าเวลาที่เราเอามารายงานเขาก็จะหาว่าเราใส่ร้ายหาว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกมึงหนักแผ่นดินหรืออะไรแบบนี้ทั้งที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมีหลักฐานเยอะแยะไปหมดเลยนะเอามากางให้ดูมีสำนักข่าวอะไรคุณก็ไม่เคยที่จะสนใจ นะคะแล้วก็อย่างในเคสเนี้ย การท่องเที่ยวเขาจัดไปก็นั่นแหละเขาก็ต้องพยายามที่จะสร้างภาพให้ดีมากที่สุดนะคะว่าเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนไปดูงงดูงานแต่ถามนิดนึงไปดูเพื่ออะไรเราก็ไม่เข้าใจ นะสรุปแล้วนะงบประมาณที่มัน มูลค่าสูงขนาดนี้เนี่ยที่ เดี๋ยวไม่ย้อนกลับไปดูก่อนนะ ก็ในส่วนของส่วนตัวนะคะของอุบลรัตน์กับคณะเพื่อนเขาเนี่ยก็อยู่ในราวๆประมาณห้าล้านเจ็ดแสนนะคะส่วน ในเรื่องของเพื่อนเขานะคะค่าห้องพักอะไรพวกนี้นะคะก็อีกต่างหากก็ร่วมๆสามล้านนะคะคุณก็บวกเข้าไปกันละกันแล้วไหนจะมีงานอะไรอื่นๆอีกนะที่บอกว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายในการจัดงานแพงมากประมาณสี่สิบล้านบาทก็ดูเอาละกันนะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีความปลาบปลื้ม ในพระมหากรุณาธิคุณนะคะก็ขอให้ ทรงพระเจริญกันแบบรัวๆนะคะแต่ว่าเราก็แค่ทำหน้าที่ในการที่จะ รายงานให้ทุกคนเนี่ยตาหูสว่างว่างั้นเถอะนะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยตาหูบอด นะคะโอเคสำหรับของเรื่องจูลี่นะคะหญิงเองก็ต้องถลุงหญิงเองก็ต้องลำบากในการช้อปปิ้งในต่างแดนเนี่ยก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะขอรายงานของเจ๊บัวในส่วนที่ติดค้างกันก็แต่เพียงเท่านี้นะคะส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นของดร.สินชัย นะคะโอเคเดี๋ยวมี่ขออนุญาตที่จะ ดูความคิดเห็นของเพื่อนๆก่อนนะสำหรับมีใครแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ อืมคุณวัชรวรรณสวัสดีค่ะคุณลูกนกด้วยนะคะ อ่าคุณลูกน้องบอกอะไรนะจูลี่ไปทำงาน พี อาร์ ให้กับประเทศไทยอืมก็ประมาณนั้นนะเขาจะชอบความสวยความงามอยู่แล้ว นะคะแล้วก็ คุณยิทนะคะสวัสดีด้วยค่ะนะคะคุณบิ๊กน่าจะเป็นแฟนคลับของอ่าคุณจูลี่หรือเปล่าในรายการทำอาหารของเขาอันนี้ตลกมากเลยอะ ก็คือทำอาหารก็ก็ทำแบบเหมือนเล่นขายของอะเพราะเขาก็ไม่เคยทำอยู่แล้วแต่ว่าคุณดูแล้วกันนี่มันคือความโรแมนติกของเขาอะอย่างที่บอกเลยว่าวันดีคืนดีฉันนึกจะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดสด ฉันก็จะแบบว่ามีคนข้าราชบริพารเนี่ยคอยถ่ายคลิปนะคะเพื่อให้มันดูเก๋ๆนะว่าเนี่ยโอ้ยวันนี้ฉันติดดินนะฉันลงไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือข้างทางอะไรแบบนี้แล้วก็จะเอามาโพสต์เพื่อที่จะเรียกกระแสว่าโอ้โหท่านเนี่ยติดดินมากเลย แบบว่าโอ้โหเนี่ยลงไปเดินข้างทางลงไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลหรือเปล่าในเมื่อคุณบอกว่าคุณถอดตัวเองออกจากฐานันดรศักดิ์แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ถอดอย่างแท้จริงทุกคนวันนี้ทุกคนก็คงจะเห็นว่าถ้าเกิดเขาเป็นฐานันดรเอ่อเขาไม่ได้มีฐานันดรเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้ไปถลุงเงินเอ่อเป็นสิบสิบล้านแบบนี้ที่ที่ต่างประเทศหรือเปล่านั่นก็คือเป็นเป็นความ เป็นความทอแลของเขามากกว่านะคะรวมถึงราชวงศ์ด้วยที่ก็ตัดไม่ขาดนะคะเรียกว่าก็ทุกคนก็จะต้องพยายามที่จะอวยสุดลิ่มทิ่มประตูในการกราบกรานนะคะเห็นไหมเวลารูปที่ออกมาเนี่ยทุกคนต้องนั่งข้างล่างให้หมดเลยแม้กระทั่งเขาขึ้นไปนั่งบนบันไดลิงอ่ะบันไดลิงที่เหมือนจะขึ้นไปเก็บอของอะไรบนต้นไม้ไปติดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องขึ้นไปนั่งข้างบนส่วนคนอื่นเนี่ยยืนข้างล่างก็คือเหมือนกับว่าจะเราเราชาตินี้เราจะมาเสมอกันไม่ได้อะไรแบบนี้นะมันก็ดูตลกดีแล้วก็ รายการทำอาหารของเขาก็ตลกมากนะอย่างที่บอกเลยว่าดูเขาทำอะไรแล้วมันขัดขัดเขินเขินหมดเลยนะเกาทงกระทะอะไรแบบผัดแล้วก็ติดอ่าแล้วก็จะได้ยินเสียงคนกระซิบบอกเทเทเทน้ำมันลงไปเทเทลงไปอีกค่ะผัดเร็วๆค่ะเร็วมากกว่านี้ค่ะเร็วเร็วกว่านี้อีกเอออะไรอย่างเงี้ยก็ดูแล้วแบบขำๆนะคะเพราะว่าบางทีก็มีคนเอา เหมือนกับอ่าเขาเรียกอะไรแคปมาปล่อยนะคะซึ่งจริงๆนี่ก็ไม่เคยไปติดตามหรอกไม่เคยสนใจวันดีคืนดีก็ไปนั่งตำส้มตำอยู่ข้างแม่น้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เอาครกเนี่ยขึ้นมาวางบนบนขาตัวเองเวลาที่ตัวเองขัดขัดสมาธิอ่ะมันตลกดีอ่ะตำส้มตำมันจะไปตำได้ยังไงนะคะแล้วก็บางคนก็แซวบอกโอ้โหตำจนแหลกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วขาไม่เจ็บหรออะไรประมาณนี้ก็เนี่ยแหละคือเพื่อคอนเทนต์เพื่อความสนุกสนานของเขา นะคะแล้วก็คุณ อ่าคุณเจ้านางด้วยนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็ คุณบิ๊กบอกว่าคุณบิ๊กรับประทานน้ำพริกพระบิดาเหรอคะ <laughs> แสดงว่าคุณบิ๊กเนี่ยติดใจน้ำพริกพระบิดาเนาะ <laughs> คุณศศิประภาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็คุณจิราพรนะคะ บอกว่ารวมการใช้เงินภาษีของประเทศไทยในครั้งนี้นะ ร่วมสิบล้านได้ไหมอ่ะแน่นอน อันนี้ยังไม่รวมการจัดงานนะ สิบล้านนี่คือแค่อะไรรู้ไหมคะ แค่ห้องพักแค่นั้นเองนะ แค่ห้องพักคณะเพื่อนๆเขาตัวเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายจัดงานของทททไปด้วยนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้สี่สิบล้านบาทเนี่ยมันครอบคลุมไอ้ห้องพักสิบเอ่อเท่าไหร่นะสิบล้านบาทไปด้วยหรือเปล่า นะคะ เนี่ยแหละ สำหรับใครที่ยังไม่ตาหูสว่างก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยนะคะ จะได้เป็นการ ขยายมวลชนนะคะทำให้คนได้ตาสว่างเกี่ยวกับข้อมูลที่มี่ได้พูดด้วย นะคะ คุณบิ๊กบอกจะชวนไปเมืองบาดาลนะคะ ขอให้จูลี่ได้ไปเมืองบาดาลด้วย คุณคาวบอยนะคะ บอกว่าเออทำไมไม่เหมือนกษัตริย์ที่อื่นเลยนะคะ อืม แล้วก็คุณลูกนกบอกว่าไม่เป็นไรแค่อยากจะโชว์นะคะ เออ สรุปแล้วไม่ได้เรื่องเลยนะคะ แล้วก็คุณอีเมลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ระบบศักดินานะคะ พาชาติล่มจม อืม ก็ใช่เลยนะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะที่เราจะนำมารายงานให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็ไม่อยากให้ใครเนี่ยเอ่อได้ตกข่าวไปแม้แต่คนเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นสิริวัณณวรีนะคะ หรือว่าจูลี่เอยหรือแม้กระทั่งการเดินทางของทีปังกร การเดินทางของ ในหลวงพระราชินี แต่ว่าเราก็สังเกตไหมว่า คุณว่าแปลกไหม สิรินธรเนี่ยไม่ค่อยจะมีการไปท่องเที่ยวนะ ส่วนใหญ่ก็จะเดินทางไปจีน เพื่อจะไปเจริญสัมพันธไมตรี แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยจะเห็นเดินทางไปไหนเลยก็คือใคร พัชรกิติยาภา มี่ถึงได้บอกไงว่าพัชรกิติยาภาเนี่ยเขาเป็นเชื้อเจ้าจริงนะ แต่เราจะไม่ค่อยเห็นเขาอะไรมากมายนะ แม้กระทั่งการแต่งตัวหรืออะไรอันเนี้ยถ้าจะจะว่าเป็นการสร้างภาพหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเออก็ก็ดูไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าสิริวัณณวรีสิริวัณณวรีนี่แบบสุดๆเลยนะสุดๆต้องเรียกว่าแบบขึ้นวอของแท้ นะคะ